สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว ผมโอ๊ค พี เอ็ม Superbike ครับผม วันนี้เรามาให้ดูกับตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ กับ สอง คันนี้เลย เป็นทรงสปอร์ตกึ่ง touring เนาะเป็น สี่ สูบที่วัยรุ่นชอบหากัน อีกอย่างหนึ่งราคาไม่ได้แรงเลย กับของแต่งเต็มๆ ทั้ง สอง คันเลย ไล่ดูกันทีละคันเลยดีกว่า คันนี้กับไล่คาร์บอนทุกอย่างเบาะของ Redline ทำเบาะทำอะไรมาแล้ว เกียร์โยง quickshift ของแต่งเต็มๆเลยครับ กับเสียงแน่นๆ ลั่นๆเลยครับ ส่วนคันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ท่อ Eagle ตัวนี้เป็นท่อ full มาเลยนะ ก็คือเสียงจะลั่นๆหน่อย โอ้โห เสียงหวานมากเลย ส่วนคันนี้ของแต่งก็คือไม่ได้มีอะไรมาก มีอาคาช็อตตี้ มีอะไรมาให้ รถสวยๆ ไม่น้อยๆ ขับสนุกแน่นอน โอ้ย ลั่นๆเลยครับผมสองคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินออกรถแค่เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จบทุกอย่างเลย ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ราคาจะสนนอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ฟรีดาวน์ไปเลย คันนี้ผ่อนถูกมาก ผ่อนสบายๆ ถ้าใครอยากได้เป็นทรง naked คล้ายๆกันสี่สูบขับสนุกแน่นอน เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่กับผมโอ๊ค พี เอ็ม Superbike สวัสดีครับ